สวัสดีค่ะ สิริวรรณ ชูเสียงแจ้ว จากกลุ่มต่อยอดแปรรูปอาหารทะเลบ่อหิน ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ ได้กู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดตรังค่ะ เป็นจำนวน 200,000 บาทค่ะ ทางกลุ่มได้นำเงินที่กู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มาต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปอาหารทะเลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปลาสละ ปลาอินทรี ปลากุเลา และก็ยังมีในส่วนของกะปิ และก็ปลาแดดเดียวอีกหลายชนิดค่ะ จากบริหารการจัดการของกลุ่มนะคะ ทำให้มีสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เดือนละประมาณ 8,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ